ผม
อะไรไหม
ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับคุณเนสแท็กซี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Play มาเล่นกันเถอะ
Let's Play มาเล่น ชวนเล่นทุกอย่างที่อยากดู
ชวนคุยทุกกระทู้ที่อยากฟัง
อืม
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะไบรท์
บ สวัสดีครับเนส
ค่ะ
แหมวันนี้สวยนะครับ
ขอบคุณค่ะใครๆก็พูดอย่างนั้น
มีชมพูนิดๆนะ
แน่นอนเป็นผู้หญิงหวานๆค่ะไบรท์คะวันนี้เรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง
อาจ๋า <laughs> ต้องนี่เลยครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี้ครับผม
อ่า
สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
มีคอนเสิร์ต เอ็กโซ ครับผม
โอ้
อ่า ที่เขาใช้ในชื่อว่า True H Presents EXO Planet Number two The X Solution in Bangkok
ว้าว
อ่าชื่อยิ่งใหญ่ไหมฮะ
มากค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมเราก็มีกิจกรรมแจกบัตรกันไปแล้วนะวันนี้ครับผมเราก็ไม่พลาดที่จะนำบรรยากาศนะครับผมเหล่าแฟนคลับ
อืม
เอ็กโซ และคอนเสิร์ตมาฝากคุณผู้ชมด้วย
โหยจะบอกว่าเหล่า เอ็ก โซ แอล เนี่ยนะคะ มาให้กำลังใจ เอ็กโซ กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ ไม่แพ้ครั้งอันก่อนๆเลย
เดี๋ยวครับ เอ็ก โซ แอล นี่คืออะไรครับ
อ่ะ นี่คุณไม่ใช่ติ่งใช่ไหม คุณไม่รู้ เอ็ก โซ แอล เนี่ยก็คือชื่อเรียกแทนแฟนคลับของ เอ็กโซ
เอ้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอ้าแล้วทำไมเขาไม่ เอ็ก โซ F เอ็ก โซ G A B C ก็มีทำไมต้อง L ล่ะครับ
อีกแล้วค่ะไบร์ทไม่ยอมทำการบ้าน อย่างนี้จะอธิบายให้ฟัง
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็น L ใช่ไหมคะ
อ่าอยากรู้
L เนี่ยนะคะ เพราะว่า เอ็กโซ เนี่ยเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มย่อย ก็คือ เอ็ก โซ เค ทำหน้าที่ที่เกาหลี
อืม
ส่วน เอ็ก โซ เอ็ม ทำหน้าที่ที่จีนค่ะ L อยู่ระหว่างกลางระหว่าง K กับ M ก็เลยจะเหมือนแฟนคลับไหมคะ เป็นจุดประสานระหว่าง K กับ M ไง เอ
อ๋อ
อ ลึกซึ้งไหม
อ๋อเออลึกซึ้งลึกซึ้งอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางไง ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายไง
อ๋อ
K L M เออน่ารักดีใช่
เอ อแฟนคลับเขาก็คิดกันเก่งเนาะ
ค่ะ
เออน่ารักน่ารักแล้วอย่างนี้น่างั้นแฟนคลับไบร์ทเรียกอะไรดีอ่าไบร์ท
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมตัวใหญ่ตัวใหญ่ไง
โอ้ย อย่าเสียเวลากับไบร์ทเลยดีกว่าค่ะเราไปดูภาพบรรยากาศในวันนั้นกันเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีคอนเสิร์ต True Move H Present EXO Planet Number two The Exolution in Bangkok เหล่า เอ็ก โซ แอล ทำเอา Impact Arena เมืองทองธานีเล็กไปเลย บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น Let's Play ไม่พลาดนำมาให้ชมกันอยู่แล้ว
ค่ะให้กำลังใจซิ่วหมิงค่ะ อยากให้ เอ็ก โซ แอล เป็น เอ็ก โซ แอล Thailand ที่น่ารักอย่างนี้ เป็นที่น่าชื่นชมของ เอ็ก โซ แอล Asian ทุกคนค่ะ
แบคฮยอนค่ะ รักค่ะ สู้ๆค่ะ
<laughs>
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับเนส
ค่ะ
บรรยากาศของเราแฟนคลับ โอ้โห น่ารักทุกคนเลยนะ
มากๆเชื่อได้ว่านะคะ
เออ
เราเหล่าแฟนคลับเนี่ยคงจะฟินกันเป็นแถบเลยอืมไบรท์คะ
ใช่แล้วครับผม ครับ
มาค่ะสำหรับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ เป็นใครคะ
โอ้ แขกรับเชิญของวันนี้ครับผม
ค่ะ
เป็น sexy star ประจำ เอ เอฟ เลยก็ว่าได้
เฮ้ย
แต่ที่แน่ๆไม่ใช่เนส เอ เอฟ เก้า แน่นอน
พี่พงษ์จะมีใครมาเซ็กซี่กว่าเนส
โอ้โห มีเยอะเลยครับ ในค่ายเรานะ
ไบร์ทให้เกียรติเนสด้วย
อ่า เอาเหรอเหรอเหรอ
ใครอ่ะ
โอ้โห เป็นใครไม่ได้เลยครับผม พูดถึงความเซ็กซี่ต้องคนนี้เลยฮะ
ค่ะ
พี่หนิมคนหนึ่งพิมพ์ครับ
โอ้ยงั้นคนนี้เนี่ยขอยอมแล้วกันค่ะเขาเซ็กซี่จริงๆเลย
อ่าแน่นอนครับผม เอาเป็นว่าช่วงหน้าครับผมได้เห็นเขาแน่นอนตัวเป็นๆณรายการนี้ครับ
ค่ะ
ยังอยู่กับพวกเราในรายการ
Let's play มาเล่นกันเถอะ
Let's Play มาเล่นกันเถอะ
โอ้ยที่ต้อง
เอ้ยน่ารักพี่หนิมทำน่ารัก
สดใสมากรายการสดใส
พี่หนิมทำคล่อง
มากๆเดี๋ยวขอต้อนรับด้วยละกันค่ะพี่หนิมคนหนึ่งทีมสวัสดี
มากค่ะ สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ โอ้โห
นี่เทคเดียวผ่านเลยนะ โอเคมาเล่นกันเถอะ
เออ นี่เขาทำเก่งกว่าทุกคนที่มาเป็นแขกรับเชิญเลยนะ
ใช
อ๋อเหรอท่าน่ารักดีเมื่อกี้แอบดูแล้ว
่
ซ้อมแล้วสักข้างหลังนี้อืม
เอ อโหนี่
เออ
เราไม่ได้สัมภาษณ์พี่หนิมเลยนะนี่จะสัมภาษณ์เลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกอ่า
ใช่ครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับพี่หนิมครับ
ฮะ
กับตำแหน่งเจ้าแม่เซ็กซี่แห่งบ้าน เอ เอฟ ที่รองจากเนส เอ เอฟ เก้า
โอ้
เฮ้ยอย่าไปถาม
ยงั้นสิเราก็เขินนะเฮ้ย
เออแต่แต่ว่าถ้าโพสก็ไปไกลแล้วนะ
เฮ้ยนี่เราสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ต้องถามพี่หนิมเลย
อ่าอ่า
อย่าเป็นตัวแม่สิก็แบบปกติปกติ
เฮ้ย ไม่ปกติแล้วแหละ
ไม่ปกติ
เหรอ
ใช
คนอื่นนี่ไม่มีเซ็กซี่กว่าพี่หนิมแล้วนะ
่ ใช่นะณเวลาเนี้ย
เขาจะไม่กล้าหรือเปล่ายังยังเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มโตขึ้นก็อาจจะแบบเอออยากจะแต่งตัวเซ็กซี่มากขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่ตามกาลเวลาค่ะ
อื ม อย่างพี่หนิมนี่ก็คือเพิ่งค้นพบตัวเองใช่ไหมเพราะว่าแต่ก่อนเราก็ยังไม่เคยเห็นพี่หนิมเซ็กซี่ขนาดนี้เลย
ใช่ใช่
ค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นมาเรื่อยๆปะ
พี่ว่าความเซ็กซี่อ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราแต่งตัวโป๊หรือโชว์นั่นนี่
อ่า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 
ความเซ็กซี่มันเป็น inner
อ่
อืม
อ่าซึ่ง
า inner แรงขึ้นมาเรื่อยๆ
ซึ่งผู้หญิงทุกคนเป็นอยู่แล้ว
จริงเหรอพี่หนิม
ใช่เนสก็มีความเซ็กซี่แต่ว่าอาจจะด้วยช่วงวัยของแต่ละคนมันอาจจะแบบ
เหรอครับ ผม
อะไรไหม
ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับคุณเนสเซ็กซี่
เนสเซ็กซี่
ไม่ไม่เคยไม่เคย
มีความ เหมือนกับมี sex appeal อ่ะ
อ๋อมีมีอยู่ในตัวผู้หญิงทุกคน
เอ อ มีอยู่ในตัวผู้หญิงทุกคนอยู่แล้วแต่ว่า
อ่า
อ่า
เรื่องจะแต่งตัวแบบจะโชว์นั่นโชว์นี่ก็ต้องดูดูตามกาลเทศะเรื่องวัยเรื่องอะไรด้วยอะไรเงี้ยแต่อย่างอย่างพี่ก็แบบว่าเมื่อก่อนยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็คงยังไม่กล้าอ่ะนะ
อืม ค่ะ อ๋
อ่าแล้ว
อืมแต่ว่า
อ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดก็
นี่เห็นแซบๆเห็นเซ็กซี่แบบนี้นะครับได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเรียนนาฏศิลป์มาด้วย
เออ ค่ะ อ่า
เหรอ
อ่าก็เรียนเรียนชอบฟ้อนรำอยู่แล้วค่ะตั้งแต่ตอนเด็ก
โอ้เหรอเหรอครับเหรอครับสอนเนสหน่อยสอนเนสหน่อยเนสปกติเป็นคนที่แข็งแข็ง
แล้ว มือแข็งมากพี่พี่หนิมลองจีบมัน อุ้ยทำไมคุณอ่อนอย่างเงี้ยคะ <laughs> นี่ไม่ได้เลยอ่ะ
ๆจริงๆแล้วการฟ้อนรำเนี่ยทำให้คนเราเซ็กซี่ขึ้นด้วยนะจริงๆจริง
จริงเหรอคะพี่หนิมตายละต้องไปเรียนฟ้อนรำก่อนถึงจะเซ็กซี่ใช่ไหม
นี่เรียนตอนตอนตอนประมาณ
อุ้ยเรียนตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ปสองอะค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
หูย
โอ้โหปสองเลยเหรอฮะ
พอสองเด็กมาก
คือเราจะรู้จักวิธีการแบบเอ้ยชายตาหรือแบบเออวิธีสร้าง
อ๋อ
ว่าทำไม
เสน่ห์ให้กับตัวเองเวลา
เนท
ว่า
แบบเรา
รู้แล้ว
ทำไม
รำอะไรอย่างเงี้ย
เนทรู้แล้วคือการรำเนี่ยจะช่วยทำให้ผู้หญิงเขาอ่อนช้อยมากขึ้นใช่ไหม
อ่อนช้อยด้วยแต่ว่าใช่แล้วก็มีความแบบเซ็กซี่อยู่ในตัวนิด
มีความเป็นผู้หญิง สู้เด็กๆเคยเคยเรียนรำมาแล้ว
ๆค่ะ
แล้วร้องเพลงอะคะร้องมาตั้งแต่เด็กๆเลยมะ
ร้องเพลงนี่ ไม่ร้องเพลงนี่มาทีหลัง
เอ้าเหรอคะ
ตอนตอนเรารำอ่ะพอเราเด็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะน่ารักไงแต่พอมาถึงช่วงวัยหนึ่งที่แบบเป็นผู้ใหญ่เริ่มโตขึ้นเวลารำเริ่มไม่น่ารักแล้ว <laughs> คือ
อืม อ่า อ้าวทำไมอะ
เอาสวยไงสวยแทน
คือเริ่มจะอยู่ระหว่างแบบเด็กกับผู้ใหญ่ช่วงปห้าปหกเนี่ยจะเริ่มแบบ
มันสวยนะ กึ่งกึ่ง
เริ่มไม่น่ารักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ก็หาอย่างอื่นทำแล้วพอดี
อ๋อ
ก็ก็คุณพ่อชอบส่งเสริมอยู่แล้วค่ะก็อยากให้พี่ร้องเพลงอะไรเงี้ยพี่ก็เลยลองร้องดูเอาไปเอามาก็ชอบคุณพ่อก็เลยตั้งวงดนตรีให้
อ่า ค่ะ เป็นวงเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อุ๊บ
อุ๊ย
ตั้งวง
ตั้งวงเงี้ย
ยังไงครับพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
วงดนตรีเป็นวงอิเล็กโทนเล็กๆเล่นกับอิเล็กโทนกับคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็รับงานเวลามีขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานอะไรพี่ก็ไปก็ก็จะมีแบบเพื่อนๆในในกลุ่มแบบมัธยมด้วยกันตอนนั้นอยู่ประมาณมสี่มห้า
คือนี่เป็นวงจริงจังเลยเห
อ๋อ
จริงจังจริงจังก็รับงานเลยมีงานทุกวันเลยตอน
รอคะเนี่ย ว้าว
อ๋อลูกวงของพี่หนิมก็เป็นเพื่อนๆด้วยกัน
นั้นน่ะ เป็นเพื่อนๆก็สลับกันร้องพอเขาร้องเราก็ไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อแต่ว่านี่คือดำเนินเป็นอ่าเป็นเป็นนักร้องหลักใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วตอนเด็กๆพี่หนิงเคยประกวดปะเป็นเจ้าแม่ประกวดเดินสายประกวดร้องเพลงไหมคะ
ประกวดประกวดร้องเพลงเยอะมากเพราะว่าเราเนี่ยอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ตะเวนประกวดเวทีวัดบ้างตลาดบ้างจนถึง
อ๋อ
อ่าอ่า
เวทีระดับจังหวัดระดับประเทศอะไรเงี้ยก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
ได้ยินถามว่าร้องเพลงกล่อมเด็ก
อ่าอ่าใช่
ยังไงอ่ะ
เออแปลก
ใช่
โอ
<laughs> มีร้องเพลงของเด็กเนี่ย
้
คือตอนนั้นน่ะ อยู่ประมาณปสี่ค่ะตามคุณแม่ไปมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเขาจัดงาน
อ่า ค่ะ
ประกวดร้องเพลงกล่อมเด็กซึ่งก็จะมีแบบบรรดาแม่ๆไปแข่งขันกันอะไรแม่พี่ก็ไปเป็นหนึ่งในนั้นแต่พี่อ่ะก็ไปติดสอยห้อยตาม
ค่ะ อ๋อคือแม่พี่หนิงก็ร้องเพลงด้วย
คุณแม่ก็ประกวดร้องเพลงจริงๆก็ไม่ได้แบบร้องเพลงลูกทุ่งหรอกแต่ว่าแค่ไปประกวดร้องเพลงกล่อมลูกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่กะจะเอาที่หนึ่งที่สองเลยไหมครับผม
ไม่แต่ตอนนั้นเขายังไม่มีประกวดเด็กไงแล้วเราก็แบบว่าตามแม่ไปแล้วก็ไปร้องตามแม่พ่อก็บอกว่าเออขอลูกโชว์หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเห
อ๋
อ่า
รอ
อได้โชว์
ลูกเออเลูกก็โชว์มาโชว์เสร็จปุ๊บอีกปีหนึ่งเขาก็จัดประกวดเด็กเลย
อืม นี่ก็
เออ
แล้วก็ปรากฏ
เลยไปเลย
ก็ไปก็ไป
เลย
พี่หนิมจำได้ไหม
เออเทสสักนิด
จำได้ไหมล่ะสัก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 นิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ได้ภาษาเหนือนะไม่รู้ฟังออกหรือเปล่า
โอเค ค่ะได้ค่ะเอาเลย
อ่ะครับครับ
อือจ้าจ้า ลับสองตาเฮียก่อนลูกเอ๋ยลูกอ่อนแม่จะอือจ้าจ้า อีป้อไป ต้องไปหาปู หาปลา อีป้อไป
โอ้ย
เอาหลับแล้วไงหลับแล้วไง
โอ้ยแสดงว่าร้องดิ
แสดงว่าได้ผล
เฮ้ยพี่หนิม
โอ้
แต่จริงๆความจริงต้องช้ากว่านี้ค่ะ
พี่หนิมเสียงหวานมากเลยอ่ะ
เอออึ้งเลยอ่ะ
เรา
ขอบคุณมากค่ะ
ปกติเราจะได้ฟังพี่หนิมแบบว่าร้องเป็นเพลงแบบเต้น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 ไงแบบว่านานๆทีจะได้ฟังแบบเสียงเพลงช้าๆเงี้ยเฮ้ยเสียงหวานมากๆเลยอ่ะพี่หนิม
โอ้โหพี่หนิมนี่เป็นแม่ได้แล้วนะ
โอ้ตายแล้ว ว้าย โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้าละกันเนาะตอนนี้เดี๋ยว
ใช่ครับผม
ให้ไปฟังเพลงพี่หนิม
อ่า
กับคุณปอเลยละกัน
ใช่ครับผมต้องเพลงนี้เลยฮะกับน้องปอเอวหวานนะครับผม
อืม อ่า
รักหมุนติ้วจ้าแล้วช่วงหน้าครับผม
ใช่ค่ะ เย้
ก็มัวแต่ทำงานทำงานทำงานแล้วก็ทำงานเปิดร้านปิดร้านเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านรับลูกค้าขยายสาขาก็มัวแต่บ้าบ้างานประมันเงาเฟอฝากตังฝากตังฝากตังแล้วก็โอนตัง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 แล้วก็จ่ายตังค่าเรื่องตังไม่พลาดสักครั้งแต่เรื่องรักอ่อนด้อยมากเลยเหอะ
แต่เจอเธอวันนั้นหัวใจฉันมันเต้นทีทีทีก็แบบมันตึกมันตักตึกตึกตัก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 ตักหรือว่ามันรักคนดี
ส่งคำว่ารักไปหมุน หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอกราบหัวใจฉันพุ่งปิดปิดปิดไปแนบชิดติดใจแค่เพียงเธอใจฉันมันลอยและเลี้ยวและเลี้ยวปิ้วปิ้วไปไกลไม่มีหยุด
ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกันนะ
มีตังเยอะและจะบอกรักกันทุกวัน
ฉันและเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน
โอ้ยคิดแล้วฟินฝุดผุด
ก็คิดแต่กำไรกำไรกำไรหรือว่าขาดทุนความรักความรักความรักไรคนอุดหนุนในบัญชีถึงมีตังเยอะแต่ยังไม่เจอคนรักให้ซบไหล ฝากตังฝากตังฝากตังแล้วก็โอนตัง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 แล้วก็จ่ายตังถ้าเรื่องตังไม่พลาดสักครั้งแต่เรื่องรักอ่อนด้อยซะมากมาย
แต่เจอเธอวันนั้นหัวใจฉันมันเต้นทีทีทีก็แบบมันตึกมันตักตึกตึกตัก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 ตักหรือว่ามันรักคนนี้
ส่งคำว่ารักไปหมุน หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ กราบหัวใจฉันนะพุ่งปิ๊บปิ๊บปิ๊บก็อยากจะกรี๊ดสุดเสียงว่ารักเธอใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วปิ้วปิ้วไปไกลไม่มีหยุด
ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกัน
มีตังเยอะและจะบอกรักกันทุกวัน
ฉันและเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน
โอ้ย
คิดแล้วฟินปุดปุด
เฮ้ย
ส่งคำว่ารักไปหมุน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 ติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ
จะปิดร้านของฉัน
แล้วก็ของฉันแล้วรวมทุนเปิดเป็นร้านของเราใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วปิ้วปิ้วไปไกลไม่มีหยุด ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกันนะ
มีตังเยอะและจะบอกรักกันทุกวัน
ฉันและเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน
แค่คิด
โอ้ย
แค่คิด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 
โอ้ย
ก็ฟินฝุดฝุด พูดเลย
เราก็สู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Let's Play มา
Let's play มาเล่น
มาเล่นกัน
เล่นกันเถ
กันเถอ
เถอะ
อะ
ะ
เกือบไม่ทันพูดเลย
เอ้ยพี่หนิงกลมกลืนมากค่ะพวกเรากลมกลืนมาก
เออเออเออได้อยู่ได้อยู่
มาค่ะ เรามาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดกันก่อนดีกว่ากับลิมิลิมิลิมิลิ
ค่ะ อืม ลิมิลิมิลิมิ
เจ็ดอ่
อ่า
อ่า Limited Edition นั่นเอง
า ใช่ค่ะซิงเกิลนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างอื่นที่เป็นจุดเด่นก็คือชุดค่ะ ชุดคอนเซ็ปต์คือแบบอื้อหือมากพี่
โอ้ค่ะ
โอ้โหชุดนี้มันอื้อหือมาก
หนิง มากๆทั้ง
ขนาดนั้นเลย
ก็
บนทั้ง
นะฮะ
คือเรื่องอะไร
ล่างโหคือแบบมันเซ็กซี่มากจริงๆแล้วคือปนปนความน่ารักด้วยอืม
อ๋อ มุ้งฟิงกระดิ่งแมวไปก็
ใช่แล้ว
มีความเห็นอย่างไรบ้างครับ
ชุดนี้ก็ <laughs> ดูถ้าชุดนี้ก็ <laughs> คือพี่ก็แบบว่าอยากได้ชุดประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คุย
อ่า
อืม
กับสไตลิสต์ค่ะว่าเอออยากได้ชุดแบบไม่โชว์เอวนิดหน่อยสั้นๆหน่อยแต่ว่าให้มีความเซ็กซี่แต่ว่ายังมีความน่ารักฟรุ้งฟริ้งอยู่
อื ม ใช่นี่เรา
อ๋อ
ก็สไตลิสต์ก็จัดมาให้
ชอบนะ ตรงด้านข้างเนี่ย มีมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีปีกเหรอเขาเรียกปีกปะ
เออเรียก ไม่รู้อ่ะ
เป็นชายกระโปรงนิดๆอ่า
เออเออเออ
ไว้คลุมเพื่อความน่ารักแล้วชุดอ่าแล้วคอนเซ็ปต์ก็พี่หนิงเป็นคนช่วยออกแบบเลยใช่ไหมคะชุด
อ่าอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
นี้
เออเป็น costume เองด้วยนะ
แต่จริงๆมีสไตลิสต์ทำให้นะคะเราก็แค่ให้แบบว่า
แชร์แชร์กัน
เออแชร์กันว่าเราอยากได้ประมาณนี้นะให้เขาไปทำให้อีกทีหนึ่ง
อืม อ
อ๋อแล้วอย่างนี้พ่อไม่ว่าเหรอครับ
ื ม
โอ้โห
<laughs>
ที่โอ้โหนี่คือ
เออเออ
ไม่ใช่ไม่ว่าไม่ไม่ว่าอะไรแล้ว
ไม่ว่าอะไรแล้วเหรอ
พ่อบอกโอ้มาขนาดนี้แล้วลูกไปเลยลูก
ชุดขัดใจพ่อ
แต่เพลงเพลงนี้พ่อพี่ไม่แชร์นะ
โอ้ยแรงอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากคนอื่นแชร์ด้วยนะแต่พ่อไม่แชร์เพราะพ่อบอกว่าเออแบบชุดมันมันโป๊อะไร
เออเออเออ
อ่า
อย่างเงี้ยเซ็กซี่
อ่า
แต่พี่หนิงใส่แล้วมันก็ยังมีความน่ารักนะเพราะพี่หนิงเป็นคนตัวเล็กไง
มันอาจจะด้วยความที่เราก็เป็นแบบ
ผู้หญิงด้วยกันอ่ะเออแต่ถ้ามุมมองเนาะคุณพ่อเขาก็จะห่วงลูกสาว
เด็กๆรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่ามันมันก็แล้วแต่มุมมองอะค่ะ
พี่
ใช
พี่เนทนี่รู้สึกชอบจังเลยนะครับพี่เนทให้พี่หนิงจัดให้สักชุดนะฮะ
่ ทำไมคะ คอยถ้าจ่าแล้วกลัวพี่หนิงไม่มีที่ยืนนะคะ
โอ้กล้าพูด
พี่กลัวไบร์ทจะไปตามกุ้งยิงมากกว่า
เดี๋ยวครับเนทครับ
คะ
ถ้าเนทบอกว่าพี่หนิงไม่มีที่ยืนนี่ผมว่าพี่เนทนี่ไม่มีที่หายใจเลยนะฮะ
ค่ะ คน มีจมูกอยู่หายใจได้
<laughs> อะไร
เราเล่นค่ะเราหลีกทางให้ตัวแม่
อืม
อ่า
อย่าเดี๋ยวไม่แน่อาจจะแบบอีกสักสองสามปีอาจจะมีโชว์บ้างอะไรบ้าง
แห่งการเซ็กซี่ ไม่มีอะไรให้โชว์เหมือนพี่หนิมอ่ะไม่เอาไม่กล้า
เดี๋ยวคอยดูนะ
ยังไงเดี๋ยวคอยดูนะ
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
ลิมมิลิมมิลิมมิ
น่าเริ่มมาแล้ว
เอาเพลงที่ไปร้องได้นะคะ
นั่นไงชอบชอบเพลงพี่หนิงแต่ละเพลงคือแบบว่าเต้นยับแต่เนี้ยเต้นไม่ไหวจริงๆนะคือดูโชว์พี่หนิงแต่ละโชว์เนี่ยคือ
เออ เหรอ
คือไม่มี lip sync เลยคือร้องสดแล้วเหนื่อยไหมคะ
ก็ก็เหนื่อยค่ะแต่ว่ามันสนุกมากกว่าเราชอบไง
ใช่ไหม อ่าแล้ว
ทั้งเต้นทั้งร้องอะไรเงี้ยคนดูเขา enjoy ไปกับเราเราก็มีความสุข
อืม เอ็ม วี ก็แสดงเองด้วย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วพระเอก เอ็ม วี อะคะเต็ม เอ็มวี
อ๋อ
เลยค่ะ
ชอบมากมาก
นั่นไง
อ๋อแต่ละคนนี่หุ่นแบบว่าคล้ายๆผมใช่ไหม
ใช่
เออ
<laughs> ใช่ใช่
มีแขนมีขาเหมือนกัน
มีพุงมีพุงมีสะดือเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าแต่เขามีซิกแพคเขาไม่มีพุง
ก็ตามเพลงแหละค่ะก็เขาก็จะแบบว่าพูดถึงผู้ชายที่เป็น limited edition
อืม ค่ะ อืม
ก็แบบว่า หายากอะไรอย่างเงี้ย
อ
หืน้าเป๊ะ
ม
หน้าหล่อ หน้าใส หน้าเก็บเอาไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้
อ่
อ๋อ
ยแล้วก็
ต
า
ต้องหา
อนนี้มียังคะ
ตอนนี้ยังค่ะ
อ่าเสียงหวานเจีย
อ่าเสียงหวานเลยนะ
เสียงหวานเจียเทปนี้ออกนะคะหน้าบ้านเต็มเลยค่ะ
โอ้
เออเออ
ดีค่ะ ดีค่ะ
นะคะโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่หนิงมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณไวเนสค่ะ
ขอบคุณมากคร
ะ
ขอบคุณ
อยากให้
ั บ
Let's Play ค่ะ
พี่หนิง ฝากผลงานช่องทางการติดตามพี่หนิงหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากผลงานนะคะ เพลงล่าสุด Limited Edition นะคะ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยละกัน
อ่า
เอ็ม วีก็มีให้ชมแล้วนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
โอเคค่ะก็ฝากติดตามทุกผลงานของพี่หนิงด้วยนะคะวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าพิธีกรสาวสวยๆอย่างนี้นะคะจาก
ครับผม
Just p o w ค่ะ
ใช่ครับและสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะครับ True Tower สอง ครับ
ใช่แล้วค่ะก็กลับมาติดตามรายการ Let's Play ของเราได้ใหม่นะคะทางช่อง True for You นะคะแล้วก็ไปกด follow กันด้วยนะคะทาง ไอ จี แล้วก็ Facebook ของรายการนะคะ
ใช่แล้วครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะเปิดเผยหัวใจว่าชอบเธอเท่าไรแต่ปริมาณความค้นดันมีมากเกินไป จะบอกกับเธอยังไง เรื่องที่หัวใจชาชา ประสบกับปัญหา แอบเพ้อถึงเธอเช้าเย็น โว้ และต้องทำตัวยังไง ก็ในเมื่อแสดงออกไม่ค่อยเป็นได้ไหมเธอช่วยมองเห็นความลับในใจของฉัน ที่ อยากจะเปิดเผยหัวใจว่าชอบเธอเท่าไรแต่ปริมาณความค้นดันมีมากเกินไป ก็เลยไม่เคยบอกเธอให้รู้ เลยเอามาร้องเป็นเพลงแต่เธอได้ฟังอยู่รู้ไหมมีใครหวั่นไหว ไปเพราะเธอเหลือเกิน คืออยากพูดตรงๆว่าชอบแต่เขิน เธอรู้ไหม ถ้าเกิดมองตาตรงตรง โดยที่ไม่พู
อะไร เธอจะดูออกไหม ว่าหลงรักเธอจริงจัง โอ้ และช่วยบอกกันได้ไหม ถ้าเธอรู้ความในใจกันสักครั้ง ได้ไหมฉันแค่อยากฟัง ไม่ได้คิดอยู่ฝ่ายเดียว อยากจะเปิดเผยหัวใจว่าชอบเธอเท่าไร แต่ปริมาณความแค้นดันมีมากเกินไป ก็เลยไม่เคยบอกเธอให้รู้ เลยเอามาร้องเป็นเพลงให้เธอได้ฟังอยู่รู้ไหมมีใครหวั่นไหว ไปเพราะเธอเหลือเกิน เขาอยากพูดตรงๆว่าชอบแต่เขิน เธอรู้ไหม อยากจะเปิดเผยหัวใจว่าชอบเธอเท่าไรแต่ปริมาณความแค้นดันมีมากเกินไป ก็เลยไม่เคยบอกจะให้รู้ เลยเอามาร้องเป็นเพลงเพื่อเธอได้ฟังอยู่รู้ไหมมีใครหวั่นไหว ไปเพราะเธอเหลือเกิน เขาอยากพูดตรงๆว่าชอบแต่เขิน เขาอยากพูดตรงๆว่าชอบแต่เขิน อยากบอกว่าชอบชอบชอบแต่เขิน เธอรู้ไหม